โอ้กดเบาๆนะลูกพี่ด้านหลังอ่ะ จะหักไหม มาไม่เคยเจอจานชายเลยไปแล้วหรือเปล่า อ๋อสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม ยื่นประมาณนี้เนาะ ถึงเม็ดไหมอ๋อ เหมือน80เซนไม่ถึงเม็ดนะเนี่ย อ๋อ โอ้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้
ขึ้นน้อยครับขึ้นน้อย
ตันละเท่าไหร่นะ
ฮะ
ตันละเท่าไหร่
ตันละ10 บาทครับ
วันนี้ได้กี่ตันแล้วครับ
ได้ประมาณ50 กว่าตันเหรอครับ
อู้50 ตัน500
เมื่อวานได้70 กว่าตัน
โอ้วันได้700
ครับ
แจ๋วเลยเนาะ นี่มันรุ่นไหนนี่ คันนี้น่าจะพื้นเรียบครับ เฮ้ย ไม่ใช่พื้นเรียบ น่าจะไม่มีดำครับเพราะว่าต่ำมากเลยเนี่ย มีก็สีเทียมหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยต่ำมากเลย โอ้รอง2 นิ้ว ไม่มีดำคันนี้ ขนอ้อยอย่างเดียว นี่ต้องใส่โซ่ด้วยครับ กันทางกันทาง เมื่อวานมา พี่ยืมก่อน100ซื้อบุหรี่โอ้โห <laughs> จานโอ ไม่เป็นไรหรอกให้ไปเลยครับ100 เดียว โอ้สวัสดีครับ วันนี้ใส่มากี่ตันตา
2 ตันกว่า
2 ตัน วันละกี่เที่ยวนี่
นี่ได้6 เที่ยวครับ
6แล้ว ฮะ โอ้อยู่ใกล้ๆป่ะ
ไปกันหน่อย
โอ้บ้านถนนน้อยเนี่ยนะ 6เที่ยว เที่ยวละ2ตัน จานชายน่าจะไปแล้วแหละ โอ้รถผมจะเสร็จนี่แจ๋วเลยนะ อย่างน้อยก็น่าจะได้เดือนละ 40,000 อ่ะ เพราะว่าตอนนี้จานชายนี่เที่ยวที่7แล้วนะครับ เที่ยวที่7เที่ยวที่7ก็ น่าจะอยู่ประมาณสัก 10,000 อะไร แต่รายได้ถ้าแม่เดียวนะผมว่าก็พอๆกับรถวิ่งดินนะเผลอๆรถวิ่งดินได้เยอะกว่านะ เพราะว่า มันวันละเที่ยวอ่ะ แล้วใส่ไปประมาณ20ตันเอง ไม่ถึง25ตันอ่ะ เผลอๆรถวิ่งดินนี่น่าจะ ได้เยอะกว่า คันนี้ก็มาขายทุกวันเลยนะครับ ผมดูใน TikTok นะ ก็มีชาวไร่อ้อยแหละที่เขาทำลงอ่ะเขาบอกว่าเขาทำประมาณ1,000 ไร่ ได้เงิน10 กว่าล้าน โอ้ แต่ก็ต้องดูการลงทุนด้วยเนาะ1,000 ไร่ก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะ แต่มันก็ได้เยอะนะได้เยอะแน่นอนอ่ะ โตโยต้า โอ้มาขายทุกวันเลยเนาะ ได้เงินเยอะยังป๋า
โอ้ยยังไม่รู้เลยยังไม่ได้นับ
ยังไม่รู้เลยได้กี่ตันแล้วล่ะ
ยังไม่ได้ดูเที่ยวเลย
ยังไม่ได้ดูเลย เก็บบินไว้อย่างเดียว ไร่เจ้าของเลยวะนี่
ครับ
ทำกี่ไร่ครับ
ทำอยู่ไอ้30 กว่าไร่
30 กว่าไร่ โอ้โห
ปีหน้าเดี๋ยวจะเยอะ
ปีหน้าทำกี่ไร่ครับ
ปีนี้เพิ่มมาอีก19 ไร่
เพิ่มอีก19 ไร่ โอ้ เดี๋ยวถามหน่อยว่าลงทุนไร่เท่าไหร่ บางคนนี่ยอมที่จะเช่าแล้วก็ทำเลยนะ เช่าทำเหรอป๋า
นะครับ
เช่าที่ทำเหรอ
ส่วนมากมีแต่จำที่ครับ
จำ
ครับ จำไถคืนอ่ะ
อ๋อจำแบบไทยคืนนะ อันนี้ตอที่เท่าไหร่ครับนี่
อ้อยยอด
อ้อยยอด
ตอแรก
ตอแรก โอ้ทีเดียวรู้เรื่องเลยครับนี่ อันนี้มันรุ่นอะไรครับโตโยต้าอะไรครับนี่
โตโยต้าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยรู้รุ่นรถ
มันเป็นรถถูกกฎหมายเลยไหมเนี่ย
ก็ ยังไม่ถูก
ฮะ
เต็มที่ครับ
หรือว่าแบบต่อเองใช้เองแบบนี้
ยังไม่เล่น
อ๋อยังไม่มีเล่ม คล้ายๆไดนาหรือเปล่า แต่วิ่งใกล้ๆเองไม่ต้องมีเล่มหรอก อันนี้ใส่มาทีเดียวเลยครับ โอ้ลืมถามว่า ลงทุนไร่เท่าไหร่ เก็บสลิงก่อนครับ เดี๋ยวได้เวลาได้โอกาสถามเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้ รถล้างรถล้างเด้อลูกเบ้
อย่ามาท่าน
โอ้โอ้ โอ้สองคานครับนี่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  โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ นี่บาทำไมไม่ทำสองคานแบบนี้
<laughs>
ใส่ได้เยอะ
เดี๋ยวจะทำอยู่
ฮะ เดี๋ยวทำเหรอ โอ้โอ้โอ้ โอ้
ลูกน้องคนเทียบอ้อย
ฮะ
ลูกน้องคนเทียบอ้อย
ไหน ลูกน้องอะไรนะ
ลูกน้องคนที่อ้อยนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
<laughs> สั่งด่วนมา
นี่
ฮะ
เอามา100อ่ะ <laughs>
โอ้ยไอ้ ลาก่อน
ป๋า ป๋า ผมถามหน่อยไม่ก่อน ผมถามหน่อยดิ ลงทุนไร่เท่าไหร่อ้อยนะ
ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะมีรถตัวเองหมดทุกอย่าง
ถึงหมื่นไหมถึงหมื่นไหม
ไม่ถึง
ลงทุนต่อไร่น่ะประมาณเท่าไหร่
ก็ ยังไงล่ะเสียต้องมีค่าปุ๋ย แล้วก็ไถผานสามแล้วก็ปลูก เหลือนอกนั้นก็ของตัวเองหมด
อ๋อต้องมีเครื่องมือของตัวเอง คร่าวๆเท่าไหร่ไร่เท่าไหร่คร่าวๆ 2,000
เยอะกว่านั้นอยู่
เยอะกว่านั้นเหรอ
ครับประมาณสัก 4,000 ถึงมั้ง
4,000
ครับ
ลงทุนไร่ละ 4,000 อันนี้ขายหนึ่งเนี่ยไร่หนึ่งเฉลี่ยแล้วได้เท่าไหร่
ก็ปลูกระยะนี้ก็ไร่20 ตัน
20 ตันไร่ละ20 ตัน ไร่ละ20 ตันตอนนี้ได้ตันเท่าไหร่
สงสัย 1,700 ละมั้งตอนนี้
1,700 คูณ 20 1,700 คูณ 20น่าจะ 1,750 มั้ง
สงสัย
ก็คูณ 20นะครับ 1,750 คูณ 20 ต่อไร่แล้วก็ลบด้วยประมาณ 4,000 นะครับ
จะไอ้ผู้ปลูกใหม่19 ไร่สงสัยจะไม่ถึงเพราะปลูกห่างตามโรงงานเลย
อ๋อ
เมตร 3
มันมีอ้อยพันธุ์แบบลำใหญ่ๆกว่านี้ไหม
อยากให้มันใหญ่ก็ปลูกห่างๆ
ฮะ
ปลูกห่างๆไม่ต้องใส่เยอะ
นะ อ๋อมันจะได้น้ำหนักเยอะไงเนาะ
ใส่ประมาณ ลำครึ่งลำครึ่ง
เหรอ
ไม่ต้องจับสอง
ต้องอ้อยแบบไหนถึงจะได้น้ำหนักเยอะ
ก็อ้อยลำใหญ่ๆนะ
อ้อยลำใหญ่ปะ
ครับ อากาศเยอะ
อู้ลูกพี่สายโหดเลยวะ อู้ คุณไงกุบเลยครับ โอ้ วัยรุ่นขับ ก็น่าปลูกอยู่อ้อยนะดีกว่าข้าวเยอะเลยครับ
พี่ชายผม
คนสับอ้อยชื่ออะไรครับ คนสับอ้อยชื่ออะไร
สายลมครับสายลม
ฮะ
สายลม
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 ชื่อสายลม โอ้ ส่วนนี้สายน้ำ
สายน้ำ
ใช่ เนี่ย <laughs> โอ้ยมันต้องถอนบ่ป๋า ฮะ
มา
มันต้องถอนบ่ มันต้องแบบรวงข้าวตลอดเลยเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น
นะ
เวลาเราเหนื่อยมามันก็จะแต่เราจะถอนเยอะ
โอ้
มันจะหมดแรง
มันจะกระปี้กระเป๋ากระเดิมเหรอไอ้รวงข้าวเนี่ยนะ
มันจะ นิดหน่อย
นิดๆหน่อยๆช่วยได้เหรอ
ถ้าเราหนักกว่านั้นก็ นอนเลย
<laughs>
ไม่ต้องพูดกันแล้วข้าวก็กินไม่ได้
อันนี้รถ10 ล้อใครนี่
อันนี้ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่าเท่าแก่อะไร
อืม ว่าป๋ามาทำอะไรนี่
ฮะ
มาทำอะไรมาขายอ้อยเหรอ
มาขายว่ามากับ
หรือว่ามาสับ
ไม่หรอกมากับน้องรถคันเมื่อกี้เนี่ย
อีแท็กนั่นนะ
แล้วเมื่อเช้าก็คันแดงนี่แหละ
โอ
รถพี่ชายคนหนึ่งที่ขึ้นไป้เทียบอ้อยเนี่ย
ครับ โอ้
สองเที่ยววันนี้นะ
สองเที่ยวแล้ว เอาอีกไหมนี่
ก็ดู
สามเที่ยว
คนงานก่อน
ดูคนงาน
<laughs> คนงานก็หมดแรงเหมือนกัน
จ้างเขายังไงคนงานเนี่ย
ฮะ
จ้างตัดยังไง
จ้างตัดก็เป็นมัด
เป็นมัดมัดเท่าไหร่
มัดละ 3-4 บาท
มัดละเท่าไหร่นะ
มัดละ4 บาท
4 บาท โอ้4 บาท โอ้วันหนึ่งเขาตัดได้กี่มัดนะ
ก็บางคนเขาเก่งถ้าอ้อยไม่ล้มไม่งอก็เขาก็ได้เยอะนะวันหนึ่ง
อืม วันหนึ่งได้เท่าไหร่อะคนตัดอ้อย
ต่ำสุดก็60-70นู่นแหละ วันละ300-400เงินนั่นนะถ้าเป็นเงินนะวัด
อ๋อวันละประมาณ400 บาท อื
ต่ำสุดก็200แล้ว
ม อย่างต่ำก็200
คนตัดเก่งก็นู่นแหละ300-400-500นู่น
อืม โอ้
มีแต่ของแก่ได้ของแก่ได้นะ เราต้องพาไปแต่ของแก่ได้ยุ่มกับพี่น้าเหมือนเราเลย
ไปกี่คันแล้ววันนี้ เนี่ย10 ล้อไปกี่คันละ
ไหน ไม่รู้นะผมเพิ่งเข้ามานี่
อืม
ก็ขึ้นให้พี่ชายก่อน
ครับ
แล้วก็ตัดลูก มาขึ้นใหม่
<coughs> ปกติแล้วใส่มากี่ตันป๋า
แล้วแต่อ้อยครับ ถ้าอ้อยกลมโตก็ใส่ได้เยอะ
อย่างสองคานอย่างนี้ได้ไหม5 ตัน ได้ไหม
ได้อยู่ครับ
ได้นะ
ถ้าอ้อยต้องตรงนะ
เออ
ถ้าอ้อยงอไม่ได้หรอกครับ
อ๋อ
ปิดแปลงแล้วนะครับ
ฮะ
ปิดแปลงแล้ว
ติดแปลงแล้ว
ครับเดี๋ยว
หมดแล้ว
รอลงอีกในสวนใหม่ครับ
อืม อันนี้มันใช้ ยังไงมันเพลาลอยเหรอข้างหน้า
ไม่ครับ
เพลาอะไร
เอารับน้ำหนักครับ
พอรับน้ำหนัก
โอ้ข้างหน้าเลยครับ
ขับข้างหน้า
เอาลอย
ข้างหน้าเพลาลอย ไอ้นี่รับน้ำหนักเฉยๆ
ใช้วิ่งตามไม่เฉยครับ
วิ่งตามเฉยๆพอเรายกอ้อยเสร็จมันจะลอยใช่ไหม
ครับ
อืม พอเราใส่อ้อยปุ๊บมันก็ต่ำลง รับน้ำหนักได้พอดี แจ๋วแจ๋ว ไก่เต็มแล้ว คันนี้195ครับ HO7D นะครับเราเดียว ใส่ได้ประมาณ22ตันครับ เพราะว่ามันไม่มีดัม เพลาเดียว195นี่ตาบอกเหลือ1,000 กว่าบาทต่อวัน ได้7เที่ยวแล้ว เราเดียวเอง ตึงไหมป่า195วิ่งนี่ตึงไหม ไม่ตึง เกียร์อะไรนี่ เกียร์ธรรมดา ถ้า175ตึงไหม
มันก็จะตึงหน่อยเนาะ
เนาะ
ผมก็ไม่เคยขับ
เกียร์ธรรมดา HO7D ประมาณ22ตันครับ ได้ลงง่ายไหมป๋านี่
นู่นแหละตอนเช้า
วันละเที่ยวเท่านั้นครับ2เที่ยวนี้ไม่ได้เลยครับ ช่วงนี้น่าจะเริ่มติดคิวเยอะแล้วครับรถเยอะ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับผม กระบะมีเนียมเนาะนี่ ช่วยได้เลยครับน้ำหนักเบา โอ้แรงต้องเยอะนะเนี่ย คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ